พี่ตำรวจ
ตำรวจเลี้ยวตำรวจเลี้ยว
อ้าว
เอ้า
มึงติดอะไรอ่ะมึงติดอะไรป่ะมึงติดอะไรปะเนี่ยอ้าวมึงติดอะไรปะเนี่ยอ้าว
แล้วเป็นอะไรอ่ะมึงเป็นอะไร เป็นอะไร
ไอ้เหี้ยยังหางแตก มึงติดอะไรป่ะมึงติดอะไรป่ะ
มาดิมึงมาดิมึงแน่จริงมึงมาดิมาดิ แน่จริงมึงก็ตามมึงกูมา
อ้าวมึงข้อง
อ้าวแล้วมึงเป็นอะไรอ่ะเฮ้ยแล้วป้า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  จะด่าป้าได้หรือแล้วได้หรือแล้ว Size on my mind You see on my mind Whoa Whoa เอ้ยตรง
ตั้งสติตั้งสติ
เพื่อนโดนจับไปเอาที่ปลดมือที่บ้านก่อน
หายใจเข้าลึกๆเว้ยหายใจเข้าลึกๆ
ไอ้ซอยปอนลงก่อนซอยปอนลงก่อนใครอยู่บนรถกลับบ้านเมาที่ปลดก่อนเมาที่ปลดก่อน เฮ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนโดนไปเอาที่ปลดก่อน เพื่อนโดนไปเอาที่ปลดไปเอาที่ปลดก่อน โอ้โหไอสัตว์แม่งนั่งชิวเลยไอ้เหี้ยดูบรรยากาศชิวๆเหมือนอยู่นิวยอร์ก ชาวนางูเห่ากำลังใกล้ตาย
โอ้ยเหี้ย
ชีวิตกูนี่สิ่งเธอต้องเสื่อมเลยอย่าห่วงอย่าฉันตื่นเต้น อ่ะเอางี้ถ้ากูร้องยาพิษพวกมึงร้องท่อนไอ้นี่ได้ไหมท่อนอา
ได้ ไอเชียร้องเนี่ยไอเชียร้องให้
เอ้าเนี่ยแล้วโยนไปโยนมากันก็ไม่ร้องครับ
ไม่มึงก็ลั่นไปเลย
ร้องดี
แล้วน้องเอาแล้วมึงไม่ร้องอ่ะ
ร้องเลยมีแต่ผมร้องอ่ะผมร้องพวกผมร้อง
งั้นกูขอเทสก่อน ได้เวลาตัดสินหู เอะอะกูรักเอะคิดถึงฉันไม่คิดซึ้งไม่เคยเข้าใจ ฉันไม่รู้นั่นคือฉันไม่เห็นไม่ห่วงเลยว่าใครเฮ้ยเดี๋ยวนะมันคนละเพลงป่าวะ
อันนั้นมันคิดฮอดป่ะวะ
เฮ้ยมันเพลงอะไรนะ
ร้องเยี่ยอะไรของ
เฮ้ยกูน่าจะร้องผิดมันเพลงอะไรนะ
เอานี่
พี่ออกเบอร์พี่เบอร์อะไร
1369เอางี้ไอ้บัสเตรียมพร้อม เลยยังคิดถึงเธอ วันนี้ที่ไม่เธอ อยู่โลกนี้ฉันรู้หด
เชิญ
ฉันได้ก็ไม่
อุ้ยโทษครับ
โทษครับอะไร
โทษครับโทษครับโทษครับ
อะไรนะครับ
โทษครับ
โทษครับโทษครับโทษครับ
โทษครับ
ไม่เป็นไรเนาะ
โอ้โหไอ้วัดกวนไม่มึงขอโทษแปลกๆนะขอโทษอย่างเงี้ย
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษนะครับ
เนี่ย กูไม่ใช่แล้วนะ
ไม่ฮิวชีเดี๋ยวฮิวชีไอ้แดนนี่ปะเนี่ยใช่แดนนี่มั้ย
ไอ้เหี้ยผบคันนี้มันขับรถโง่
เอาไอ้เซนกูมีอะไรให้อย่าไปนึง
ถ้ามึงยิงกูมึงโดนนะ
กูอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยแก๊งกระจอก
เอ้ยอย่าไปด่ามัน
พี่ว่า
เพื่อนกูสองคน
เออช่างแม่งอะไม่ต้องสนใจหรอก
ขาดสีบู
เอางี้มึงกูถามเลยมึงเหงาไหม
จริงเหรอพี่ขาดแค่สี่บูเองนะ
ไม่เอาไปไฟใหญ่วันพรุ่งนี้ไง
ไฟใหญ่พรุ่งนี้พ่อมึงไฟใหญ่พรุ่งนี้
เอาไอ้เหี้ยด่าพ่อกูอีก
มึงคล่องอะไรบ้างอ่ะ
ไม่ได้คลองครับพี่
เออมึงคล่องอะไรปะ
บอกว่าใครอะ
เหมือนมึงติดอ่ะมึงเอาปะ
ไม่เอาครับ
เออเหมือนมึงติดอ่ะ
ปอนเปิดสักรอบอีก
เอ้า
อ้าวพี่โรเบิร์ตตกพี่โรเบิร์ตอย่ามาแหยมตก
โรเบิร์ตอย่ามาแหยมหรอก เออใช่
ยังไม่ทันรัดเข็มขัดเลยสัตว์
ใช่โรเบิร์ตอย่ามาแหยมบ้างพี่เผาบอก
อ้าวมึงไม่รู้จักซะละมึงรู้ไหมดีกรีเมื่อก่อนน่ะอย่ามาแหยมอ่ะดูเหมือนไม่มีอะไรนะแต่กูบอกนะโหสัตว์รัสเซียไนจีเรียโคลัมเบียไต้หวันนะ ไอ้เหี้ย
เออก็พูดไปน้อง
เอ้ามีไอด้วย
โดนจับนะครับ
คุณตำรวจอ๋ออุ้มครับ
อ๋ออุ้มแล้ว
แก๊ง SMD ไม่ปล่อยได้ไหม
ไม่จับครับไม่จับไม่จับ
โอเคครับ
โอเค
แล้วอุ้มกี่เคสเนี่ยเหมือนอะไรเลย
ใหม่นะเพิ่งห่อ
เฮ้ย
สามเคสของอีลิทของเบสแล้วของไซย่า
โอ้35พอดี เฮ้ย
ห่อไปเลย
เอางั้นเดี๋ยวผมห่อล่อ
เจ๋งแจ๋ว
ตั้ง4 นาที
พี่ตอน
เอ้าแล้วมึงจะปิดทำไมมึงเปิดมาเจ๋งแจ๋ว
เจ๋งแจ๋ว
เจ๋งแจ๋ว
กูอยากให้ลุงเต้นอ่ะ
เคสหนึ่งใช่ปะใช่แล้วนาทีเดียวแล้วสุดท้ายน่าจะตอน
ขึ้น45ปุ๊บเออเลย
ช่างชอบเต้นเอง
คันนี้เรือนจำบบจัดอะ
เจ๋งแจ๋วรู้ไหมว่าผมอุ้มกันไปขำกันไปอ่ะคันเนี้ย
ตำรวจเลี้ยวตำรวจเลี้ยวปะ
ตำรวจพี่ตำรวจ
ตำรวจเลี้ยวโอ้ย
เอ้า
เอ้า
มึงติดอะไรอ่ะมึงติดอะไรปะมึงติดอะไรปะเนี่ยเอ้าติดอะไรปะเนี่ยเอ้า
แล้วเป็นอะไรอ่ะมึงเป็นอะไรเป็นอะไร
มาขอหน้าด้าน
เหี้ย
ขอหน้าเลยเหรอ
ติดอะไรอ่ะมึงติดอะไรปะ
มึงบอกแม่งดิมึงคิดจะชิงกับกูไม่ให้เว้ยถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ไงกูเก็บเรียกไปทุกหรอกเฮ้ยตำรวจกำลังไปบ้านนะเยอะมาก
ดิ้นเลยบอกดิ้นเลยบอก
จริงจังจริงจังจริงจัง
ตำรวจว่าสี่คันรอรับหน่อยรอรับหน่อย
เจ๋งแจ๋วหน้าส้ม
ไอ้เหี้ยยังหลังแตกมึงติดอะไรบ้างมึงติดอะไรบ้าง
มาดิมึงมาดิมึงแน่จริงมึงมาดิมาดิแน่จริงมึงก็ตามมึงกูมา
เอายิงไปบอกยิงได้บอก
สี่คันสี่คัน
กูรอเลยกูไม่กลัวมึงหรอกเว้ย
เจ๋งแจ๋ว
มาไอ้กระจอก
ให้เพื่อนเล่นไปเลย
เจ๋งแจ๋วสุดมาเนฟีเดมีดอมเดี๋ยวมาสนุกกันเร็วมาโฮมเฮฮาอาด้วยกันเซอร์โอมิกกี้เมาส์เจ๋งแจ๋วแจ๋วเจ๋งแจ๋วละบีดา แต่ไม่กี่ดีดีกันเซวีเดกนาวิไซแม มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อาเนเกเมซิโกซิโก อามิซิมิกิตามิโล
ทำไม่ได้นะ
ได้กูเคยทำ
เยอะมากนะเยอะมากเยอะมากเยอะมาก
เทคเดียว
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ รับทุกสถานการณ์ Alright, let's moving out.
เอาละเอาละ เอาละเอาละขอเพลงกับก่อนหน่อยไม่มีเพลงไม่มีก่อน
เอาละเอาละ มึงก่อนเลยสัตว์
เลข16เลข16
ปอนพี่เบาขึ้นมาปอนพี่เบา
มีเพลงบ้างไหม
โอ้ย
คนนึงนะใครคนนึงนะ
ไอ้เฉิน
เปิดข่าวไอ้ พี่เกียร์วิ่งไอ้พี่เกียร์ทุยวิ่งลุยท้อง
แต่ว่าอีกคนนึงเราหาย
มาเต็มตัวพวกกูเสียไม่ได้ไหลนาวอันดับท็อปกูยิงแบบซิกแซกเอาอันดับท็อป กูขอยิงฮอได้ไหมผู้พยายามพุ่งเข่าหาฮอหน่อยได้ปะ พี่หมันฮอว่ะ
ตำรวจต่อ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 ตำรวจตรงนึง
ไปใกล้เขาได้ เขาไม่รู้เห็นปะเขาไม่รู้เห็นปะไม่รู้
ในวอหน้าบ้านด่วน
กระจกมันใส
บอกเลยโคตรมันอ่ะ
พี่อยากชนฮอไหมงั้นก็ยิงฮอก็ได้
ให้ฮอมันอยู่ไกลรอก่อนรอมันเข้าไปใกล้ก่อน
รอจุดเดิด ไอ้บัตบวก4มันถึงนะระยะเนี้ยแต่หามุมดีๆหน่อย มันติดเบาะเปล่า
ไม่รู้ว่าผมยิงโดนนะยิงถึงด้วย ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่าแต่ผมยิงโดนอะ เห็นปะยิงเต็มเป้าเลย ไม่ล่วงไม่ล่วงไม่ถึงไม่ถึงไกลเกินต้องบวก5
ยิงลมโอ้ยยิงโดนพี่ไม่ยิงลมดอก
พี่อ๋อมึงยิงแก๊งเราเหรอ
มันดียิงอะ
อ้าวมึงข้อง
อ้าวแล้วมึงเป็นอะไรอะเฮ้ยแล้วป้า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  จะด่าป้าได้หรือแล้วได้หรือแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ได้
แล้วป้าแล้วป้ามึงเดินพันป้าเดินพันป้ามึงเดินพันป้า
เดิมพันปะล่ะ
ไงปากหลาปะ
เฮ้ยอย่าชนเพื่อนนะเพื่อนเขายืน
Alright, it's nice bro.
Nice, what's that?
We pack it and note.
เฮ้ยเฮ้ยครับ
เฮ้ย
ครับ
ซอยได้แต่ห้ามรัดซอยไม่พักไม่รัดก็แล้วแต่ได้เคนชัยนัท SMD เสียไม่ได้
คือใครอ่ะพี่
MD เสียไม่ได้
คือใครอ่ะ
เปิดใหม่ดิพี่เปาอยากฟัง
เออ ใครมาเสียไม่ได้อะไรวะ
ฟัง มาละ
ซอยได้แต่ห้ามรัดซอยไม่พักไม่รัดก็แล้วแต่ได้เคนชัยนัท SMD เสียไม่ได้
นี่
ครับครับ
Everybody put your hands in the air in the air.
เฮ้ยอย่าชนกู
Woo!
เฮ้ยชนกูทำไมเนี่ยมึงเลื้อนเหี้ยเหี้ยคุยเกย์เลื้อน
เออ Woo!
คือ
พี่โบติดเล่นพี่โบติดเล่นพี่โบติดเล่น
ชยานัท
ขาวขาวดิขาวดิเดี๋ยวพี่เอา
ขาวที่หน้าด้านหน้า
มึงเปิด R O R V ดิเดี๋ยวไปเนี่ยไปร้าน
ขาว
ขาวมาขึ้นเขา
เข้าไงบ้างมึงติดอะไรบ้างกูถามว่ามึงติดอะไรบ้าง
รู้แล้วใครขับกบ
มึงติดอะไรบ้างมึงมานี่
เดี๋ยว
มึงติดอะไรบ้างอ่ะกูถามว่า
อาซอดิเกอาซาดิเฮไซ ออลไซ โดวิซีออมาไม We discover so love I do most so we do lovely on the case size on my mind You see on my mind Whoa whoa โอ้ยตก ไอ้ปอน
สวยๆไม่ได้ไม่ปืนหรอ
เชนิสโกนิซูโตมิงิมซิเกนิซูกุโตอาริโกซาโอซึมา ยิงให้
พี่อะไรวะสี่แยก
สี่แยกทศกัณฐ์ไงไอ้ฮอปโปฮอปโปฮอปโปไอ้ไม่ใช่ฮอปโปลงสีข้าวพี่เปาลงสีข้าวพี่เปา เพื่อนตกเยอะเพื่อนตกเยอะ เพื่อนตกเยอะเพื่อนตกเยอะลงสีข้าวพี่เปาตกแล้ว
กล่องปะเนี่ยพี่วาว
ไม่มีเอ้ยมีอยู่มีอยู่ไอ้ปอนงั้นปอนส้มเลยได้ไหม
เอองั้นก็
พี่ส้มเองพี่ส้มเองพี่ส้มให้
ส้มส้มส้ม เราจะตายกันหมด
ปอนมาสิปอนมาใกล้ๆมาใกล้ๆเออไว้ก่อน ขึ้นมา
ขึ้นแล้ว
Let's move
เราเรียนอยู่ฝูงชนพี่
ไอ้นี่แหลมไม่คันขาวแหลม
จำคำผมไว้เราเนี่ย
งวบมาแล้วพังไอ้เหี้ย
ได้ป่ะวงนั้นอ่ะ
ไหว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  ได้ครับได้
มากสุดมากพี่วาวสวย
สวยปอนเอ้ยบัส
ไปดามเพื่อนกูทำให้เลือดมันขึ้นตาเราเนี่ยกับฝูงชนจำไว้เราเนี่ยกับฝูงชนไป
โอ้ Twinkle so am I shining and sky come as time
กูโดนลำเขาบอกว่าพี่เกิดให้หนักระวังด้วย
เราบ้าเราก็ล่าแม่งไปเลย
นี่เขาไม่ปิดสักทีวะดูดิช่วยเพื่อนหน่อยดิ
ไหนวะ
มานี่ดิแตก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 
ฮะ
ติดเฟรม
มึงไม่เชื่อหรอกขับเข้าไปใกล้เด็ก
เฟรมกับพี่เล่นก่อน
ลงหนึ่งลงหนึ่ง
มึงขับอะไรเนี่ย
ยังไม่ชินยังไม่ชินมือ
เฟรมตี
มันดีมากเลยนะพี่
ครับรู้แล้วครับปอนเป็นอะไร
คุณไปไหนขับไปเนี่ย
ยิงสิ เอาลง
เวงเวงเวง ฮัลโหล
ฮอยีฟรีเลยมึงเอาฮอดิมึงเหินแล้วฮอเอาฮอดิ
โดนอะไรโดนใจหรือเปล่า
เก็บใจไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความ ปวนแปร มันไม่แคร์และไม่หวัง มันเหมือนคนชินชา ไม่มองไม่ฟัง ขึ้นมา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 
ไปนี่ว่ะ
Come on let's go let's go กูเองตันตันไอ้ตัน
ตันเป็นอะไรอ่ะ
ไอ้บอกกูเอง
พูดตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยนี่ฟอร์มไม่รู้
แหมมาตีเนียนในฝูงชน
รถไฟข้างขวาเพื่อนไฟ
รถไฟข้างขวาเพื่อนไฟ
เฮ้ยยิงนี่ลอง
เฮ้ยได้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 
รู้ใช่ไหมรู้ใช่ไหมไม่เดี๋ยวฮอมันจะลงมาเพื่อนเราขับเลยไปก่อนเลยขับเลยไป
โอ้ชอบชอบชอบ
อย่า
ลงไปเลย
อย่าแหลมอย่าแหลม
อาเดทไทม์
เอาพี่
เฮ้ยพี่เบา
พอยบาสพี่รู้
เขาเห็นมึงเนี่ย
พี่น้องเปิดเพื่อนหน่อยข้างบ้านข้างบ้านเพื่อนโดน
เพื่อนโดนข้างบ้าน
ก็ปลดเพื่อนหน่อยปลดเพื่อนหน่อย
เอาไป
โหลเลยวอ
เฮ้ยได้ยินแล้วเป็นอะไรใจเย็นได้ไหมอ่ะปล่อยให้โดนจับเลย
เพื่อนไฟกับตำรวจ
เย็นทุกคนตั้งสติตั้งสติ
เพื่อนโดนจับไปเอาที่ปลดมือที่บ้านก่อน
เข้าลึกๆเว้ยหายใจเข้าลึกๆ
ไอ้ซอยปอนลงก่อนซอยปอนลงก่อน
ไอ้นี่ผมลงเองมึงไปเอาที่บ้าน
เอาแม่งดิ
อ้าว
เจ๋งแจ๋วมันเจ๋งแจ๋วเพื่อนมันเจ๋งแจ๋ว
เฮ้ยใครอยู่บนรถอ่ะใครอยู่บนรถกลับบ้านมาที่ปลดก่อนมาที่ปลดก่อน เฮ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนโดนไปเอาที่ปลดก่อน เพื่อนโดนไปเอาที่ปลดไปเอาที่ปลดก่อน โอ้โหไอสัตว์แม่งนั่งชิวเลยไอ้เหี้ยดูบรรยากาศชิวๆเหมือนอยู่นิวยอร์ก อ้าวมึงมายังไงเนี่ย
ไอ้ไฟอยู่วาร์ปมานี่เฉยเลยโดนแดกมือแล้ววาร์ป
ขึ้นมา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 ต้องเราต้องเอาที่แดกไปช่วยเพื่อน
โดนล็อก20คนเลย
ไอ้เหี้ยแม่งชิวจัดเลยพวกเราอะ โอ้โหที่ปลดมันเยอะ กูไปห้าละเอามา แบ่งกันกูจะไปช่วยเพื่อนในไฟ รีบมานะรีบตามมานะ อ้าว รถเปลี่ยนตอนไหนวะเนี่ย เอ้า เฮ้ยใครเอารถตำรวจไปวะ
ไปด้วย
ใครเอารถตำรวจไปวะ
จะพังแล้วพี่
อะไร อันนี้ต้องปลดกระนาวเลยนะนี่คนแรกก่อนเลยคนแรกก่อนเลย ปลด มา กองทัพอากาศมาแล้วกองทัพอากาศมาแล้วมา
พอดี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 มา
ไม่รถตำรวจหายรถตำรวจหาย
ไป let's move up let's move up
Yeah let's move let's move move shake shake
ขอ
เช็คเช็คหน้าช้า ช้า
พี่เบา
ใกล้ๆนะพี่
ทำไมตัวกูแข็งอะโอเคได้
แข็งมันคุยไง ธรรมดาก็ต้องช่วยๆกันเป็นเรื่องปกติ ฮะ ฮะ ไป let's move
ไหนตัวไหนมันล็อกกูว่ามาเด้
ไอเฟรมเอาดิเฟรมมาดิ
ตัวไหนล็อกกูตัวไหนล็อกกู
เฟรมมาดิ เอาดิ
ไอเฟรมมา
รถตำรวจหายไปไหนวะใครเอารถตำรวจเข้าวงไฟวะ
ขึ้นรถมาเฟรมมาแคนนอนฟลอย
มีคนเอารถตำรวจเข้าวงไฟเว้ย ไปด้วยเพื่อนไปด้วย ไปด้วยไปด้วย ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ใครเอารถตำรวจมาในวงไฟวะเฮียแล้วแม่งไม่ ไปอยู่ใกล้มันอีก กัปตันกัปตันมีรถสี่กัปตัน กัปตันมีรถสี่กัปตัน ไปด้วยไปด้วยไปด้วย เอ้าแม่ง
ติดเล่นไอ้เหี้ยตาติดเล่นไอ้เหี้ยตาติดเล่น
ติดเล่นจังลา
ปวดหัวไหมพี่พี่หญิงปวดหัวไหมครับ
ชิน เปิดประตูบ้านให้หน่อยเด้อ
ปวด
ซ่อมเลยว่ะ
ไม่ต้องไปคนเดียวไม่ต้อง
โทษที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 
มึงเลื้อนที่อะไร
โทษทีนะพี่ชายผม
นิดหน่อยก็ปล่อยผ่าน พี่ตาเหมาเข้าหน่อยได้ไหมพี่270,000
โอ้โหว้าวเอ้ยโทรศัพท์ก็เปิดไม่ได้ตังค์เหลืออยู่1,500ทั้งชีวิตเนี่ยตอน
อะไรมันเป็นอะไรทำไมเปิดไม่ได้
เออ
ติดบินอยู่2 ล้าน
เออพี่จ่ายบินให้ผม
ไอ้มีเค้กกับพี่ต่อไปเค้กที่กูให้มึงไงดิ เอาไอ้พี่
ใครตำรวจไป
ดูเห็นเพื่อนไม่ชุบปล่อยเพื่อนนอนโสนอนกัง
แทงโฟนกากินังนะ
เห็นเพื่อนยังไม่ชุบเลยเฮียมึงก็ลองนมผงต่อไปไหว
เออไอ้จริงนะเห็นเพื่อนยังไม่ชุบเลยเฮียเป็นรองนมผงเถอะคุย
พี่หยองพี่บ่าวเนี่ยพี่บ่าวชุบเพื่อนอย่างเดียว
เฮ้ยงง
พี่ใครฆ่าลูกชิ้นกู
อะไรลูกชิ้นเนี่ยเฮ้ยอิวสลิกแล้วเนี่ยใครฆ่าอิวสลิก
ยูสลิก ลูกชิ้น
เดี๋ยวพี่บ่าวพี่อิวพี่
เอาให้หมดเลยเฮียมึงนึกใครออกมึงพูดมาเลย คุย ยูสลิกลูกชิ้นครูไพบูลย์ไอ้เฮีย
ไพบูลย์
โอ้ยเรืออะไร
เนี่ยเอาเฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ เออ
ติดเล่นเกินไอ้เฮียเรือ
มึงเอาแม่งดิเฮีย ใครวะอย่างเลือนอ่ะ เราดิเราดิเราดิ ล้มแล้วล้มแล้วตกแล้วตกแล้วตกแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ยมึงเอาดิมึงเอาดิมึงเอาดิไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเขื่อนเป็นควยอะไรไอ้เหี้ย
เหี้ยเขื่อนมึงเจ๋งแจ๋วนะหรอไอ้สัส
ไอ้เหี้ยนี่เป็นควยแล้วก็เป็นมวยด้วยนะนี่
เออ
เหี้ยเขื่อนมึงเจ๋งแจ๋วเหรอไอ้สัสนะความแล้วความแล้วความแล้วยิงไปดิ มันความแล้วมึงก็ยิงดิ
ไม่เอานะเพื่อนรักไอ้เหี้ยเกือบแม่งทำเพื่อนกู
โอ้ยเหมือนพวกลิงอ่ะ ลิงแบบอยู่ไม่สุขอ่ะ
พอได้ไงวะยังขับตำรวจเราไม่ได้บอกเอาไม่ได้เยี่ยมมงกดชีพไปดิ
อาร์ติเมเทมากาซา อีเหี้ย มันเป็นอะไรนักหนาวะไอ้สัตว์ ไอ้ฟอนมึงเคลียร์ดิไอ้เหี้ย มันไม่เหนื่อยจะหยุดกันวะฮะ มึงเอาแม่งดิมึงเอาดิมึงเอาดิเฮีย สวนดิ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 เฮียสวนดิเอาแม่งดิเฮียเอาแม่งดิสัตว์
ไปบ้านโดนแรมเพจบ้านโดนแรมเพจ
กูตาย4รอบละเอ็ดเป็ด
หายไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ดิ้งไปไหนอ่ะไม่ได้ไม่รู้ว่า
เอ๋ศพอยู่หน้าบ้าน
ไอ้เฮียเอ้ยคุยแม่งแก๊งเราอย่างเดือดไอ้เฮีย เอาไงอะคุณผู้ชมผมจะสอนน้องๆยังไงดีเนี่ย ไอ้เฮีย
เอาขอข้าวหน่อยไหม
มึงว่ากูจะสอนมึงยังไงดีวะให้มึงแบบเป็นคนดีมากขึ้นอะ
ว่าเอามันไปเข้าทหารนะ
เออ
ส่งมันไปเป็นทหารไป ส่งมันไปคุมพฤติกรรมหน่อยดิ
ขอข้าวหน่อยจะตายจริงเฉิน
มึงขอข้าวเหมือนกูเป็นพวกวัดเซาหลินอะ
อ่ะครับ
ซอยได้แต่ห้ามรัด
บรายเสียอยู่
แล้วแต่บายเคนชัยนัท
เอ็มดีเสียไม่ได้
อ่า
ครับครับ ครับ ครับ
โยโย่
โยโย่แง่แง่
คือเอาตรงนะเว้ย
ใจผมมีแต่พี่ว่าวอ่ะ เจ๊งเจ้า
เจ๊งเจ้า
เย้ เย้เจ๋งแจ๋วมาเข้มจ้า
เจ๊งเจ้า
เย้
เจ๋ง
เจ๋งเจ้า
เจ๋งเจ้าสุดมาในซีเบนิโกสนุกกันจริงมาเชฟเลยเรามาสนุกกันจริงกับมิกกี้เมาส์
กูอยากฟังมันมิวลั่นๆในประวัติไอสัตว์ ไปหมดเวลาแล้ว
โอ้เฮียเนี่ยมันเลื้อนนะเอาจริงอะคือเพลงดีๆเนี่ยมันทำไปหดหู่เลยนะใช่ครับมันทำเพลงหดหู่มันทำอะไรแบบ สังคมมันอยู่ไม่ได้อะเพราะแบบเนี้ย สังคมจะวุ่นวายก็เพราะแบบเนี้ยแหละครับ อันนี้ครับที่เขาเรียกว่าเต็มระบบ นะแก๊งไหนมี น้อยมีเยอะไม่รู้แต่ที่รู้ SMD มีให้เห็นมาเจอกันได้แลน้ำเงินเสียไม่ได้
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสักคงแดกมีแค่ไม้เลือซื้ออะไรกับคมแฝกเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแข่งไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึง200ของกูเต็มตู้ไอ้นายเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าเสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยัดตะขอร้อยให้